มาจ้าทุกคน กับข้าวเย็นของเราวันนี้มีเมนูส้มตำ ตำแบบง่ายๆเลยแอร์ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีแต่พริกกับ ถั่วป่น <laughs> มะเขือเทศอะไรก็ไม่มีกันนี่ไส้กรอกแดงทอด
ลูกชิ้นแดง
ทอดกรอบๆ สองคนแม่ลูก ทำง่ายกินง่าย ทำเองกินเองใช่ไหม เออแอร์แม่ เห็นเพื่อนหนูอ่ะเขาเรียกหนูว่าหมอแอหมอแออะ มาถึงเรียกหนูว่าหมอแอ ฮะ
แก อย่าพูดอันนี้
ทำไม ก็แม่เนี่ยก็
อะไร
ไม่ถามก็ได้ไม่ถามก็ได้
ให้หลุดออกจากปากโอ้ย
ไม่ถามก็ได้ เป็นไงตอนนี้ ว่ายน้ำไหม
อืม
มันทุกได้ว่ายน้ำไหม
ไม่
ทำไม
ก็ไม่ชอบว่ายน้ำ
ทุกคนเทอมหนึ่ง เสียค่าว่ายน้ำ เท่าไหร่วะ 1,000หรือ2,000จำไม่ได้ ว่ายน้ำอยู่สัก ทีเดียว <laughs> ทีเดียวแค่ตอนครูจะสอบแบบหรือเปล่าใช่ไหม นอกนั้นไม่เคยลงเรียน น้ำเลย เสียค่าว่ายน้ำ แล้วไม่เล่น ค่าแอร์ก็เสียโรงเรียน เทอมละ อุ้ยอุ้ยหนามันอ่ะเทอมละ3,000หรือเปล่าค่าแอร์ เออ จะเล่านะ ครั้งนู้นที่ไปเที่ยวเนาะที่ไปเที่ยวนะเอง รู้ไหมออกจากสุวรรณภูมิเสร็จรู้ไหมไปไหนต่อ ร้านลาบ
ที่ตอนไหน
ร้านลาบ ที่ไปจีนกับป๊าป๊าน่ะ
อืม
พอลงมาปุ๊บไปร้านลาบกินลาบกินส้มตำอันดับแรกเลย เรามันเอะเชื่อไหมว่าพอกินส้มตำเข้าไปคำแรกนะ เหมือนแบบ
อืม
สวรรค์อะไรนี่นะเอะ
เออ
คือแบบมันปลดปล่อยอะมันแบบ ชีวิตแบบว่า มีความสุข การกินส้มตำกินลาบอะไรเงี้ย
เบียดไม่ได้เลย
เค็มคือกัน ขนาดว่าส้มตำใส่ปลาร้า ไม่เยอะนะใส่ปลาร้าหน่อยเดียวก็ยังมีความรู้สึกว่าเค็มเพราะว่า เราเพิ่งกินจืดมาได้แค่3-4 เดือนเนาะเอเนาะเริ่มกินจืดอะตั้งแต่นั้นมา
อืม
เค็มนิดนึงไม่ได้เลย เมื่อก่อนเป็นคนที่กินเผ็ดมาก คือส้มตำใส่พริกนี่โอ้โหใส่พริกเยอะมากกินเผ็ดมาก แต่ไม่นี่เลิกกิน
มีหมัดเหรอ
ใครมีหมาเราให้หมากินยาแก้หมัดตัวนี้นะเม็ดละ350นะแต่
แพงแต่ว่า
แพงแต่ว่าโอ้ดีมาก
ดีมาก
คือกินไปวันเดียวตื่นเช้ามาจากหมาที่เป็นเห็บเป็นมัดเยอะๆนะแหงตายหมดไม่มีเลยหลังจากนั้นมันจะอยู่เขาบอกว่ามันจะอยู่ได้ประมาณ2 เดือนแต่เนี่ยมันเกินระยะเวลา2 เดือนแล้วนะจนจะเข้า4 เดือนแล้วนะก็ไม่มีเลยถ้าข้างในเริ่มเห็นว่า มีเห็บมีมัดแสดงว่าฤทธิ์มันหมดแล้ว ก็ต้องให้กินดีมากเลยอะ ถึงจะแพงแต่ว่าคุ้มอ่ะ
เราไม่ค่อยได้ปล่อยด้วยหรือเปล่า
ไม่หรอก
ถ้า
ไม่
ไม่ถ้าเป็นหมาตัวอื่นมันปล่อยมันก็แค่2 เดือนนั่นแหละ
ข้างนั้นที่เราไม่เห็นได้ปล่อยมันจึงเป็นมัดเยอะๆ
อืม
ก็ไม่เห็นได้ปล่อยมันนะ อีก2 เดือนบิงซูจะคลอดไหม ไม่ใช่
จะท้องไหม
บิงซูจะท้องไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เพราะตอนเนี้ย
แค่เดือนเดียวมันก็รู้แล้วมั้ง
ไม่รู้เลยว่ามันท้องไหมแต่
แต่มันนมตั้งเต้าแล้วก็ท้องใหญ่ขึ้น
มันแปลตรงที่ว่า มันกินเยอะขึ้น
อืม
แล้วก็กินแบบหมดเกลี้ยงเลยนะปกติมันจะค่อยๆกินค่อยๆกินแล้วมันเหลือน่ะอันนี้คือกินหมดเกลี้ยงให้ตอนไหนก็กินแล้วแบบ
แล้วก็หิวบ่อย
ปกติมันจะค่อยๆคาบเนาะเวลาหายอะไรอ่ะจะค่อยๆคาบกินทุกวันนี้นะแม่คุบคุบออกแบบเร็วมากอะ
บ้านเราต้องกินน้ำอย่างนี้นะคะทุกคนไม่งั้นมันจะเหลือ
ไม่ใช่ แม่ไปซื้อขวดใส่กลาง
ไม่แต่ว่ามันดีนะแบบมันกินแล้วมันก็แบบหมดเลยอะ
เอาเหรอ
แบบมันแบบไม่เหลือไงเพราะว่าเวลากินน้ำเย็นใช่ไหมแล้วกินขวดใหญ่มันกินครั้งเดียวไม่หมดแล้วมันก็หายเย็นไงแล้วมันก็ไม่อยากกินอีกแล้วเพราะมันไม่เย็น
จริงๆแล้วแม่ไปซื้อขวดกลาง แล้วน้ำมันหมดมันเหลือแต่ใส่นี่ ใส่นี่ก็ใส่ใหญ่อะใหญ่แบบใหญ่เลยอะ
อืม1 ลิตร
แม่ก็เลยเอาใส่นี่มา